พีชเย็นๆนี่มันสดชื่นแบบ <gasps> เติมพลังชีวิตมากในวันอากาศร้อน ถือว่าเป็นโอกาสได้กินพีชที่หลากหลายมากๆ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมารีวิวโมโม่หรือว่าที่แปลว่าลูกพีชกันนั่นเองค่ะ ฤดูนี้ค่ะฤดูปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงต้นกันยาจะเป็นฤดูพีชญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ และฉันก็รอฤดูนี้มานานเพราะชอบมาก ชอบกลิ่นน้องเราได้พีชมาถึงสองเนื้อด้วยกันคือเนื้อขาวกับเนื้อสีเหลืองอ่ะเนื้อขาวกับเนื้อเหลืองต่างกันยังไง คือสมัยก่อนอะถ้าเนื้อเหลืองเราจะหมายถึงเนื้อลูกพีชฝั่งฝรั่งเนาะจะเป็นแบบเนื้อที่มันกรอบแล้วก็เปรี้ยวฝรั่งนิยมเอามาแบบดองกับน้ำตาลทำให้มันเอามาเชื่อมกับน้ำตาลทำให้มันหวานและกินกับขนม แต่ว่าเนื้อพีชญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะจำได้ว่ามันจะเป็นเนื้อพีชสีขาว นุ่มหวานแต่ตอนนี้นะคะพีชญี่ปุ่นมีสีเหลืองแล้วนะคะทุกคนคะซึ่งพีชสีเหลืองของญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นรสหวานแบบเนื้อสีขาวแต่อาจจะมีอมเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ว่าความนิ่มความอะไรจะเป็นแบบเนื้อพีชญี่ปุ่นเลยจ้ะวันนี้นะคะเราได้ลูกพีชมาจากสองที่ด้วยกันก็คือที่ดองกี้กับที่ร้าน J Fresh Delivery ค่ะดองกี้ดิฉันก็ไปเลือกซื้อเองแหละแต่ J Fresh เขาติดต่อมาบอกว่าเนี่ยเนี่ยอยากส่งลูกพีชเข้าประกวดด้วยใช่ไหมอุ้ยได้ค่ะได้ยินดีรับก็เลยได้ถึงห้าสายพันธุ์ด้วยกันค่ะวันนี้โดยพีชของเรานะคะจะมาจากสองจังหวัดด้วยกันก็คือหนึ่งยามานาชิกับสองฟุกุชิมะยามานาชิเป็นเมืองที่รายล้อมไปด้วยภูเขาตอนไปดิฉันแบบโอ้เป็นเมืองที่ดีคือจะเห็นฟูจิตรงหน้าเลยจ้ะแล้วก็อากาศก็จะเย็นๆด้วยเมืองยามานาชินะคะเป็นเมืองที่ดินเขาว่าดีมากๆปลูกอะไรก็อร่อยปลูกอะไรก็หวานจึงเป็นเมืองที่ปลูกผลไม้มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นจ้าโดยผลไม้ที่โด่งดังที่สุดของจังหวัดยามานาชิก็คือ โมโม่ของเราเองค่ะลูกพีชเป็นจังหวัดที่ปลูกพีชมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นและมีพันธุ์ลูกพีชมากที่สุดจ้ะแล้ววันนี้เราได้จากจังหวัดยามานาชิมาถึงสี่สายพันธุ์และก็ได้จากจังหวัดฟุกุชิมะมาหนึ่งสายพันธุ์ฟุกุชิมะนะคะเป็นเมืองที่มีอากาศระหว่างกลางวันและกลางคืนแตกต่างกันค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจึงปลูกผลไม้ได้ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันแล้วก็ผลไม้ก็อร่อยโดยนาเป็นเมืองที่ปลูกลูกพีชมากเป็นอันดับสองของประเทศญี่ปุ่นจ้ะวันนี้ฉันก็เลยได้ลูกพีชมาจากสองที่นี้นั่นเองค่ะต่อไปค่ะหลังจากเรียนรู้เรื่องจังหวัดประเทศญี่ปุ่นไปแล้วสองจังหวัดเราก็มาดูถึงวิธีการเลือกซื้อพีชกันดีกว่าจ้าเพราะว่าน้องแพงเนาะทุกคนเนาะเราเลยต้องมีวิธีการเลือกกันหน่อยอันดับที่แรกเลยค่ะดูจากลูกพีชค่ะว่าน้องมีการแบ่งซ้ายขวาคือมันจะลูกพีชจะมีเส้นเนาะก็คือให้ดูว่าซ้ายขวาน้องอะ เท่าเท่ากันมีปริมาตรที่สมส่วนสองลูกพีชยิ่งโตยิ่งหวานกว่าลูกที่มันเล็กเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็สามให้ดูว่าขนขนถ้ามันเยอะๆแสดงว่าลูกพีชสดถ้าก้นมันมีเม็ดขาวจุดๆๆๆๆๆๆเงี้ยคือหวานโคตรเนี่ยเขาบอกให้เลือกดูจากตรงนั้นเป็นหลักก็จะดีจ้ะสี่ให้ดูที่ขั้วถ้าขั้วเขียวแปลว่ามันไม่สุกเด็ดถูกเด็ดก่อนเวลาขั้วขาวคือโอเคจ้าแล้วก็ให้ดมกลิ่นว่าน้องหอมมากอ๋อแล้วก็วิธีการเลือกซื้อคือไม่ควรจะเลือกซื้อพีชที่มันมีรอยช้ำเพราะเขาบอกว่ารอยช้ำก็จะทำให้เนื้อพีชแบบไม่อร่อยถ้าเป็นลูกพีชสีแดงนะให้เลือกที่มันแดงมากๆแต่ไม่ใช่แดงคล้ำที่แบบแดงฉ่ำทั้งหมดเพราะว่าเขาบอกมันจะหวานกว่าสีชมพูแล้วก็ตอนเลือกซื้อนะคะห้ามข้อห้ามอย่างเดียวที่ห้ามทำเลยคือ กดลงไปที่ลูกพีชเขาบอกลูกพีชเนี่ยผิวน้องจะบอบบางมากๆถ้ากดไปแล้วก็คือน้องช้ำเลยทันทีฉะนั้นอย่ากดจ้ะตอนไปดองกี้ก็คือเห็นเลยว่านางแปะป้ายว่าอย่าจิ้มหนูอย่างเงี้ยคือว่าผิวหนูบอบบางจริงๆนั่นแหละค่ะแค่นี้แหละวิธีการดูพีชว่าพีชอร่อยดูยังไงเลือกซื้อยังไงสู้ๆนะคะทุกคนไปหาพีชได้ค่ะแล้วก็มีคนบอกว่าชอบกินเนื้อพีชกรอบกับชอบกินเนื้อพีชนิ่มดูยังไงที่ดีที่สุดคือว่าซื้อพีชมาเพราะว่าหลายที่ก็ไม่บอกสายพันธุ์นะเวลาขายอ่ะซื้อพีชมาแล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้านแล้วก็ดูน้องว่าเออเมื่อไหร่ที่น้องนิ่มปั๊บวิธีกินให้อร่อยคือค่อยเอาเข้าตู้เย็นก่อนกินสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วค่อยกินเขาบอกมันจะ perfect ที่สุดจ้ะเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบแข็งไปแช่ตู้เย็นเลยน้องก็จะไม่นิ่มอ่ะน้องก็จะกรอบถ้าใครชอบสายนิ่มก็ควรจะทิ้งให้มันนิ่มก่อนค่อยเอาเข้าตู้เย็นจ้ะและก็ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนคะกลิ่นน้องคือ หอมมากฉุยทั้งห้องนี้เต็มไปด้วยกลิ่นพีชฉันชอบเริ่มกินกันเลยดีกว่าจ้ะเริ่มค่ะ นี่ค่ะแล้วก็นี่คือน้องพีชของเราที่บุมบิมคิดเองว่าระดับเนื้อแบบนี้แหละที่ชอบที่ใช่แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ก่อนกินนะคะวิธีกินคือเอาน้องไปอาบน้ำให้สะอาดให้ขนน้องหลุดออกจากตัวให้หมด แล้วก็กินได้เลยเมื่อคืนเท่าที่อ่านข้อมูลนะเขาบอกที่สวนก็คือกินทั้งเปลือกได้เลยแบบชาวสวนกินทั้งเปลือกอะแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบไม่อยากให้มีเปลือกกวนใจก็ลอกเปลือกได้เลยค่ะวิธีการกินเห็นเส้นนี้ไหมเส้นผ่าครึ่งให้ทุกคนนะคะเอามีดหั่นตรงเส้นปุ๊บแล้วหมุนรอบๆแล้วก็บิดปุ๊บก็จะได้ลูกพีชที่ดีออกมาค่ะนี่ค่ะก็คือวิธีการผ่าพีชแบบญี่ปุ่นนั่นเองจ้าเสร็จแล้วก็เลาะเม็ดออกก็กินได้เลยมาค่ะน้องคนแรกน้องมาโดกะนั่นเองค่ะน้องมาโดกะนะคะจากจังหวัดฟุกุชิมะขอเล่าเรื่องน้องคนนี้หน่อยน้องมาโดกะเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ใหม่ในประเทศญี่ปุ่นพันธุ์อาคาสกิดังที่สุดฟุกุชิมะก็ปลูกเยอะแล้วก็ดังเหมือนกันแต่มาโดกะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกครึ่งระหว่างอาคาสกิกับคาวานากาจิมะซึ่งอาคาสกิกับคาวานากาจิมะเนี่ยเป็นพีชลูกใหญ่มากอ้วนมาโดกะก็เลยจะเป็นพีชที่อ้วนเหมือนกันอ้วนตามคุณแม่ที่เป็นคาวานากาจิมะจ้ะแล้วก็หวานฉ่ำเนื้อแบบนิ่มแบบสไตล์คุณพ่อของอาคาสกินั่นเองค่ะแต่เขาบอกมันจะกรอบกว่าอาคาสกินิดหนึ่งทำให้เก็บได้นานกว่าซึ่งก็เก็บได้นานจริงที่ซื้อมาหลายวันแล้วล่ะน้องก็เลยจะค่อนข้างแบบ ทรหดอดทนหน่อยสีของพีชมาโดกะนะคะจะเห็นเลยว่าเป็นสีขาวแล้วมีคล้ายๆแบบอมชมพูชมพูเรื่อๆจากตรงเม็ดออกไปข้างนอกจ้ะสวยมากๆกินแล้วนะขอกินแบบลอกเปลือกรอบที่หนึ่งก่อนเพื่อให้ความละมุนกับลิ้นวิธีการลอกนะคะก็ลอกได้เลยไม่ต้องใช้มีดก็ได้แต่ฉันขอใช้มีดแตะตรงกลางนิดนึงก็ดึงฟลุ๊ป อิตาดาคิมัส หืมหวานมากไม่หวานแสบคอหวานกำลังดีโหอันนี้หวานหวานพอดีเป๊ะที่ชอบเลยนะเนี่ยหวานประมาณแบบสองสามอะไรเงี้ยอร่อยอะ แล้วก็แบบเนื้อฉ่ำ เนื้อนิ่มขอชิมแบบมีเปลือกที่ชาวสวนญี่ปุ่นบอกว่ากินแบบมีเปลือกได้เลยเด้อเนื้อมาโดกะนะคะก็คือไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยวใช้ฟันดุนก็หลุดจากกันได้ พอกัดโดนเปลือกมันจะมีกลิ่นอีกโทนหนึ่งฟุบๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้ที่บางคนจะลอกเปลือกเพราะว่ามันนุ่มลิ้นกว่าค่ะคือเขาบอกน้องมาโดกะกรอบฉันก็ว่ามันแบบ อย่าเรียกว่ากรอบน้องแทบจะไม่ต้องใช้ฟัน แต่ที่เขาบอกค่ะว่าพีชเป็นการแบบปรับระดับความกรอบให้ตัวเองฉะนั้นก็ถ้าชอบกรอบชอบนิ่มก็ไปปรับกันเองค่ะแต่บีมชอบนิ่มก็เลยทิ้งให้มันสุกจริงๆแล้วค่อยเข้าตู้เย็นพีชเย็นๆนี่มันสดชื่นแบบ <gasps> เติมพลังชีวิตมากในวันอากาศร้อนต่อจากน้องมาโดกะเป็นน้องซากุระจ้ะ จากร้าน J Fresh Delivery ค่ะคนนี้ฉันไปอ่านมาซากุระก็คือหวานระดับน้ำตาลขั้นต่ำประมาณ สิบสาม สิบสี่ ทั้งที่หวานระดับน้ำตาลปกติมันจะประมาณ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง แต่เขาบอกน้องซากุระคือหวานมากจ้า น้องซากุระจากจังหวัดยามานาชินะคะคนนี้ โอ้ น้องสวยมากเป็นแดงที่ดีทำไมน้องสวยขนาดนี้ แต่เสียงตัดก็เหมือนกันแล้วน้องคนนี้จะมีความกรอบกว่าฉันปรับระดับความกรอบให้ตัวเองค่ะแต่ผิวน้องตรงตามสเปคนะคือว่าถ้าชอบหวานตรงก้นมันจะมีจุดสีขาวๆเลยจริงๆคนนี้ก็มี อิตาดาคิมัสสีสวยมากเลยอะ หวาน น้องซากุระนะคะ จะเมื่อกี้ถ้าไปชิมแล้วจะรู้สึกว่าเนื้อน้องจะกรอบกว่ามาโดกะนิดนึงด้วยความบิ้มไปแหละบิ้มเวลาแช่ก็ต้องกะระดับ แต่คนนี้ทิ้งไว้ได้ไม่นานเท่ามาโดกะลงเครื่องมาประมาณหนึ่งวันฉันก็ ดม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 แล้วมันต้องถ่ายแล้วก็เลยอ่ะเข้าตู้เย็นเลยก็คือกลายเป็นว่าเนื้อข้างนอกจะกรอบนิดนึงแล้วก็ข้างในจะฉ่ำๆน้ำน้ำไหลออกมาเลยรสชาติเป็นหวานพอๆกับมาโดกะเลยแล้วก็เปรี้ยวอ่อนๆแต่ว่าความกลิ่นเนี่ยยังรู้สึกว่ามาโดกะกลิ่นหอมกว่านิดหน่อยแต่ว่าก็ใกล้กันมากแทบจะแบบแทบจะไม่ต่างน้องคนต่อไปค่ะชิโร่บิจินโมโมะหรือแปลว่าน้องคนสวยผิวขาวน้องคนสวยผิวขาวเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นชื่อสายพันธุ์นะแต่เป็นชื่อที่น้องถูกตั้งจากลักษณะหน้าตาน้องว่าน้องขาวและน้องสวยซึ่งจริงๆแล้วจริงๆอ่ะน้องจะไม่ผิวขาวแบบนี้แต่ว่าที่ผิวขาวเพราะวิธีการเลี้ยงดูน้องคือเขาอะเอาถุงไปคลุมน้อง ทำให้น้องไม่โดนแสงพอไม่น้องไม่โดนแสงปั๊บน้องจะไม่มีสีแดงเกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยเขาเลยรู้กันว่าอ๋อถ้าเกิดพีชสีแดงเนี่ยแปลว่าเป็นพีชที่เลี้ยงแบบให้มันโดนแสงแดดโดยตรงแต่ถ้าเกิดถูกคลุมถุงก็จะขาวจั๊วแบบนี้จ้ะก็เลยได้ชื่อว่าชิโร่บิจินนั่นเองน้องชิโร่บิจินเนี่ย ไม่ระบุสายพันธุ์นะคะคือพันธุ์อะไรก็ได้ที่ถูกเลี้ยงดูแบบการคลุมถุงให้น้องสีขาวน้องก็จะถูกเรียกว่าชิโร่บิจินจ้าฉะนั้นเนี่ยเนื้อด้านในน้องจะมีความไม่เหมือนกันเลยสักแบบมีความมีความหลากหลายมากๆเพราะว่าไม่ดูสายพันธุ์เนาะแล้วก็มาดูกันค่ะว่าคนนี้เป็นสายพันธุ์อะไรไม่มีใครรู้มาแต่เห็นเลยว่าผิวตรงก้นจะมีความแบบน้ำตาลเม็ดเม็ดอยู่ฉันเดาเองว่ามันเหมือนกับสีขาวๆที่ก้นสีแดงหรือเปล่าตัดแล้วนะ โอ้ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาเม็ดออกให้ก่อนนะคะไปแซะเม็ดน้องแดงไปน้อยหนึ่งชิโร่บิจินจ้า น้องคนสวยผิวขาวของแม่ อืม หวานมากเลยอะน้องคนสวยผิวขาวเขาหวานโดดเหมือนกันนะแบบปุ๊บขึ้นมาแต่ในความหวานโดดนั้นก็มีความฝาดนิดๆด้วย เฮ้ยเนื้อคือพอดีมากเนื้อคือแบบฉ่ำนิ่มเอออร่อยดีแต่หวานอะแต่กลิ่นใกล้กันมากเลยทั้งสามคนอะกลิ่นแทบจะแบบไม่ต่างเป็นกลิ่นหอมพีชนั่นเองค่ะกลิ่นที่หนูรัก happy แล้ว ดูดิหอมมากแล้วก็ตรงกลางจะมีแดงๆนิดหน่อยสวยงามค่ะ เนี่ยเพื่อนน้องน้องพีชเนื้อนิ่มเนาะพอลิ้นโดนโดนน้ำก็จะแบบแตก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 ในปากหวาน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 อย่างเงี้ยแต่ความหวานพีชเป็นความหวานที่ รู้สึกไม่แสบคอเลยรู้สึกว่า ดีจังสดชื่นต่อไปที่น้องพีชสีเหลืองของเราเองค่ะพีชสีเหลืองภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโอกองโตหรือว่า Golden Peach น้องจะมีสายพันธุ์หนึ่งที่แบบเกิดมาตอนพีชสีเหลืองเลยชื่อสายพันธุ์โอกองเขาบอกสายพันธุ์นั้นน่ะจะมีกลิ่นที่หอมเหมือนกับมะม่วงและพอสายพันธุ์นั้นมันบูมมากๆตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นเวลาเรียกพีชสีเหลืองอ่ะก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าโอกองไปเลยแม้จะไม่ใช่สายพันธุ์โอกองก็ตามค่ะแล้ววันนี้เราได้มาสองตัวนะคะคนแรกคือสายพันธุ์โทโมคิจากร้านเจฟเฟชเดลิเวอรี่เหมือนกันแล้วก็คนที่สองคนนี้เนี่ยมีความข้องใจอยู่เพราะว่าใน packaging ของที่ซื้อมาจากดองกี้ packaging น้องเขียนว่าโอกองโตแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าโอกองโตเนี้ยแปลว่าพีชสีเหลืองหรือว่าแปลว่าสายพันธุ์โอกองเพราะข้างๆมันเขียนว่า Golden Peach ไงก็เลยแบบเอ๊ะยังไงไม่แน่ใจ จะขอเริ่มจาก คนนี้ก่อนเลยค่ะโอกองโตค่ะคือคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าโอกองโตเนี่ยจะมีความเปรี้ยวกว่าพีชสีขาวอยู่นิดนึง น่ารักมากโอกองโต มาค่ะ โหคนนี้ฉันก็ถือว่าฉันปรับระดับได้ดีมากค่ะคนนี้คือเนื้อกำลังแบบนุ่มเห็นเลยว่า texture มันเป็นแบบพีชเนื้อขาวจริงๆเป็นเส้นเส้นลงมาแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแดงๆติดเหมือนกันเห็นไหมแต่แค่ผิวข้างในน้องเป็นผิวสีเหลือง กินแล้วค่ะอิตาคิมัส อืม เออน้องไม่กินมะม่วงจริงๆมะม่วงอ่อนๆอ่ะมีจริงว่ะคนแรกคนเดียวจะเป็นกองโตมั้งแต่ของน้องไม่เปรี้ยวเลยอ่ะน้องเป็นแค่แบบ texture เหมือนพีชเนื้อขาวที่หวานอ่อนนิดหน่อยแต่ก็ยังหวานอยู่เรียกว่ากินแล้วสดชื่นแล้วก็มีกลิ่นคล้ายมะม่วงอ่อนๆก็เลยโอ้ Amazing ให้ทุกคนรู้ไหมว่าพีชเหลืองจริงๆแล้วอ่ะเป็นพีชสีแดงถ้าโดนแดด แต่ว่าน้องถูกเลี้ยงแบบคลุมถุงเหมือนกันเหมือนน้องผิวขาวของเราน้องก็เลยสีเหลืองอ้อยแต่ถ้าไปญี่ปุ่นบางเจ้าเขาไม่ได้คลุมถุงก็จะเห็นเลยว่าแบบเป็นก้นแบบเหลืองแล้วก็มีแดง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 กระจายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคือการเลี้ยงแบบไม่คลุมถุงค่ะคนสุดท้ายของเรา โทโมคิ ที่คนนี้ไปหามาแล้วว่ารายละเอียดน้องมีน้อยมากๆเหมือนกันเหมือนกับว่าคือพีชเหลืองมันเพิ่งเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นประมาณปี สองพันแปด เพิ่งแบบเพิ่งดังใช่ไหมแต่ว่าพีชขาวเนี่ยมีมาประมาณสามร้อยแปดสิบปีแล้วฉะนั้นเนี่ยตัวพีชเหลืองสายพันธุ์ก็ยังน้อยกว่าตัวพีชขาวอยู่เยอะมากๆแหละของโทโมคิก็หาข้อมูลได้น้อยนิดนึงแต่ว่าเห็นคนรีวิวไว้ว่าน้องก็จะเป็นหวานอมเปรี้ยวเหมือนกันจ้าตัดตรงกลางจนเจอเม็ดแล้วหมุนฟุ๊บ เอ๊ะสวยนี่เธอดูสิสีเหลืองอมแดงสวยมาก สุกกำลังดีมากๆเลยทุกคนมันมีความแบบอู้กินแล้วนะคะอิตาดาคิมัสค่ะโทโมคิโทโมคิแปลว่าน้องเพื่อนสีเหลืองนะคะคนนี้เป็นเพื่อนเราค่ะมาค่ะกินเพื่อนแล้วค่ะ อืมโทโมคิก็หวานมากเออแต่โทโมคิจะไม่มีค่อยมีกลิ่นมะม่วงเท่าไหร่นะจะเป็นหวานแล้วกลิ่นมะม่วงกลิ่นพีชเลยแล้วก็น้องจะมีความฝาดนิดๆอะค่ะแต่ว่าสัมผัสน้อง texture ผิวน้องคือเหมือนพีชสีขาวเป๊ะคือฉันชอบ texture พีชทั้งหมดที่มันไม่ได้แค่นิ่มอย่างเดียวแต่มันจะมี texture ของเส้นเลือดฝอยแบบให้กัดแบบเหมือนกับกากใหญ่ให้กัดอะมันก็จะกรุบแบบเป็นเส้นๆก็รู้สึกว่าอร่อยดีแล้วก็ชอบกลิ่นหอมค่ะแต่โดยรวมคือทั้งห้าคนนี้อร่อยค่ะเป็นแนวแบบหวานเกือบทั้งหมดเลยเรายังไม่เห็นตัวไหนเปรี้ยวเลยคือเขาบอกว่ามันเปรี้ยวแล้วแต่เราว่าแบบเอ้ยเปรี้ยวน้อยมากๆอย่างนี้ไม่เรียกว่าเปรี้ยวเรียกว่าหวานกำลังดีค่ะอ๋อมีน้องคนนั้นไงน้องซากุระที่เป็นหวานนมเปรี้ยวนิดนึงอันนั้นก็สดชื่นอีกแบบนึงจริงๆอร่อยดีตามนั้นค่ะไปหาเลือกซื้อกันได้ค่ะฤดูพีชแล้วค่ะทุกคนแล้วมีอยู่แค่ประมาณเนี่ยสองเดือนสามเดือนคือน้องซากุระจริงๆแล้วน้องซากุระ ได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเป็นน้องพีชโตช้าเพราะว่าน้องจะออกท้ายฤดูของพีชเลยคือถ้าน้องซากุระออกแล้วแสดงว่าเออมันปลายฤดูแล้วนะจะหากินน้องซากุระได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นแล้วด้วยก็จะไม่มีละเพราะน้องนั่นแหละน้องถึงได้ชื่อว่าเป็นพีชโตช้าแต่ว่าระหว่างที่หาข้อมูลพีชเนี่ยก็ไปเห็นมาว่ามันจะมีส่วนหนึ่งของยามานาชิเขาก็บอกเลยบอกว่าเวลาที่เรากินพีชที่บ้านแล้วว่าอร่อยขนาดไหนอะเราไปกินพีชที่สวนที่มันสุกคาต้น แล้วเด็ดแล้วกินเลยอันนั้นน่ะเป็นความอร่อยที่หาที่เปรียบเปยไม่ได้นี่คือเพจภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนไว้นะเพราะเขาบอกว่าตัวนั้นน่ะจะอร่อยมากๆแต่มันจะไม่สามารถขนส่งได้เพราะว่าส่งปั๊บเละเลยอย่างเจ้าเจเดลิเวอรี่เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเออแต่ก่อนเขาเอาพีชที่มันนิ่มมาแล้วปรากฏมันขายไม่ทันมันก็เสียทิ้งเยอะตอนนี้เนี่ยทางของร้านก็จะเป็นแบบแข็งนิดนึงแล้วมารอนิ่มที่บ้านอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันขนส่งไม่ได้จริงๆก็เป็นตรงตามที่ชาวสวนของยามานาชิบอกไว้ค่ะฉะนั้นปีหน้าค่ะปีหน้าดิฉันมีจุดมุ่งหมายในใจแล้วค่ะว่าโอเคปีนี้ระหว่างที่ยังไปญี่ปุ่นไม่ได้ฉันก็สั่งพีชมากินจ้ะแต่ปีหน้านะจ๊ะทุกคนจ้ะไปเจอกันที่ญี่ปุ่นจ้ะบิมบิมจะไปเลยยามานาชิจะไปเก็บพีชสุกจากต้นที่เขาบอกว่าแบบเป็นความอร่อยที่หาที่เปรียบไม่ได้นั่นเองค่ะอยากจะเด็ดแล้วก็แบบกัดเลยอ่ะมันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยทุกคนแต่วันนี้ก็เท่าที่มีค่ะเท่าที่มีก็ถือว่าอร่อยมากแล้วค่ะไปหาซื้อกันได้เลยมีทั้งสองที่อย่างดองกี้อ่ะจะมี สองสาม ราคามั้งตามไซส์ของพีชยิ่งพีชเล็กก็จะถูกหน่อยพีชใหญ่อย่างบิมซื้อมาเนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วของดองกี้สองลูกเจ็ดร้อยแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากออกไปซื้อข้างนอกก็สามารถสั่งจากร้านได้เลยอย่างวันนี้บิมได้มาจากร้าน J Fresh Delivery ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยเขาว่าคัดมาอย่างดีอ่ะคือเปิดกล่องปั๊บหอมเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าของเขาคือมีขนส่งทุกสัปดาห์จากญี่ปุ่นแหละแต่ว่าบิมว่ามาถึงอะคุณควรจะปล่อยให้น้องได้คลายพักผ่อนในประเทศไทยแป๊บหนึ่งอะคือออกไหมน้องเพิ่งนั่งเครื่องมาน้องก็ยังแบบเป็นชาวญี่ปุ่นอยู่ให้น้องอยู่ประเทศไทยผ่อนคลายให้ผิวมันนุ่มลงนิดนึงค่อยเข้าตู้เย็นก็จะอร่อยมากขึ้นค่ะทุกคนและนี่ก็คือคลิปลูกพีชญี่ปุ่นค่ะปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะคะมีแค่เดือนไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะทุกคนคะไปแก้คิดถึงญี่ปุ่นด้วยกันไปกินพีชกันจ้าวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะเจอกันปีหน้าที่ยามานาชิกันจ้าบ๊ายบาย ทุกคนคะตอนนี้บ้านกำลังก่อสร้างนะคะถ้าเกิดมีเสียงเข้าไปก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะมีเวลาการถ่ายสั้นเหลือเกินเฉพาะตอนช่างกินข้าวไปแล้วค่ะ